ตั้งธนาคารไร้สาขานะครับหรือว่า Virtual Bank ในประเทศไทยนะครับซึ่งมีการออกกฎหมายมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในขั้นตอนที่จะเปิดให้มีการยื่น license นะครับแล้วตอนนี้นะครับธนาคารแห่งประเทศไทยก็ออกมาบอกไทม์ไลน์นะครับว่าเราอาจจะต้องรอไปจนถึงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจัดตั้งธนาคารไร้สาขานะครับหรือว่า Virtual Bank ในประเทศไทยนะครับซึ่งมีการออกกฎหมายมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในขั้นตอนที่จะเปิดให้มีการยื่น license นะครับแล้วตอนนี้นะครับธนาคารแห่งประเทศไทยก็ออกมาบอกไทม์ไลน์นะครับว่าเราอาจจะต้องรอไปจนถึงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ แบงก์ชาตินะครับออกมาอธิบายนะครับว่าสาเหตุที่จะต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้องให้เกิดความมั่นใจนะครับว่าผู้เล่นที่จะเข้ามาเป็นผู้ให้บริการธนาคารไร้สาขาเนี่ยนะครับจะมีความพร้อมเพียงพอนะครับแล้วก็เข้าใจแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมทั้งเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องของบุคลากรนะครับ ซึ่งในขั้นตอนต่อจากนี้นะครับแบงก์ชาติก็จะเปิดให้มีการยื่นขอ license นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับไปจนถึง วันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับ หลังจากนั้นนั้นก็ใช้เวลาในการพิจารณาร่วมกับกระทรวงการคลังเนี่ยประมาณ เก้า เดือนนะครับในเรื่องของเอกสารความพร้อมต่างๆนะครับดูว่าใครที่เป็นผู้เข้ามาก่อตั้งนะครับแล้วก็มีผู้ถือหุ้นที่น่าไว้วางใจหรือไม่นะครับมีสภาพคล่องแล้วก็มีขนาดเงินทุนนั้นเพียงพอหรือไม่นะครับนอกจากนั้นก็ต้องมีความเชี่ยวชาญเรื่องของเทคโนโลยีนะครับสามารถที่จะรวบรวมข้อมูลที่เป็น Data ต่างๆนะครับเข้ามาเพื่อจะใช้ประเมินผลในเรื่องของการอนุมัติสินเชื่อนะครับหรือว่ากำหนดอัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสมได้นะครับที่จะสามารถที่จะแข่งขันกับรายอื่นๆได้นะครับ แบงก์ชาตินั้นบอกนะครับว่าหลังจากที่มีการเปิดรับใบสมัครขอ license นะครับก็จะมีการพิจารณาแล้วก็จะประกาศ ผู้ที่ได้รับ license นะครับออกมาได้ประมาณช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับหลังจากนั้นก็จะใช้เวลาในการเตรียมการที่จะเปิดสาขาของธนาคารที่เป็น Virtual Bank เนี่ยนะครับก็หมายความว่าเปิดในทางดิจิตอลเนี่ยแหละนะครับก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งปีนะครับในการเตรียมความพร้อมซึ่งผู้ที่ได้รับ license นะครับก็ต้องทำให้แน่ใจนะครับว่าสามารถที่จะดำเนินดำเนินการได้นะครับ Virtual Bank นะครับเป็นสิ่งที่ถูกคาดหวังนะครับว่าจะเข้ามาปฏิรูปเรื่องของระบบการเงินการธนาคารในประเทศไทยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นเราก็ชินกับธนาคารที่อยู่ในระบบนะครับมีสาขาแล้วก็มีการที่จะ ให้บริการประชาชนนะครับในรูปแบบเดิมๆนะครับแต่ว่า Virtual Bank นั้นจะเข้ามากำหนดรูปแบบการให้บริการใหม่ๆนะครับรวมทั้งมีการแข่งขันเรื่องของการให้สินเชื่อดอกเบี้ยดอกเบี้ยเงินกู้นั้นต่ำลงนะครับส่วนดอกเบี้ยเงินฝากนั้นอาจจะให้สูงขึ้นก็ได้นะครับเพราะว่าต้นทุนของธนาคารไร้สาขานั้นต่างจากต้นทุนของธนาคารทั่วๆไปนะครับ นะครับแบงก์ชาติก็บอกอีกนะครับว่าในส่วนของจะมีผู้เล่นกี่รายนะครับอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่ามีคนที่มายื่นและผ่านคุณสมบัติมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ว่าความเห็นของแบงก์ชาติก็บอกว่าน่าจะมีสักสามรายนะครับอยู่ใน การที่ขนาดที่เหมาะสมนะครับสำหรับเศรษฐกิจของประเทศไทย ซึ่งตรงนี้ก็ต่างจากกระทรวงการคลังนะครับ เพราะกระทรวงการคลังก็บอกว่ายิ่งมีผู้เล่นหลายรายนะครับ ก็ยิ่งมีการแข่งขันกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ได้กำหนดนะครับว่าจะมี Virtual Bank นั้นกี่รายนะครับ ขึ้นอยู่กับเรื่องของความพร้อมนะครับ ทั้งเรื่องของเงินทุน เทคโนโลยี แล้วก็บุคลากรนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราติดตามกันต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเร็วๆนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะมีการจัดเวทีนะครับ ให้ความรู้ความเข้าใจกับผู้ที่สนใจในเรื่องของการที่จะมายื่นขอ license Virtual Bank นะครับ แต่ว่าคนที่จะมายื่นได้นะครับ มีคุณสมบัติก็คือว่าต้องมีเงินทุนนะครับ ที่จะไปจดทะเบียนเป็น Virtual Bank เนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ล้านนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นผู้เล่นรายเดิมที่เป็นธนาคารแล้วจับกับผู้เล่นที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีก็ได้นะครับ หรือว่าจะมีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีแล้วมีความพร้อมเรื่องของการเงินนะครับ ที่สามารถจะมาเปิด Virtual Bank ได้นะครับ อันนี้เรายังบอกได้ไม่ชัดเจนนะครับ ว่าใครจะมายื่นบ้างนะครับ และกลุ่มไหนจะจับกับกลุ่มไหนนะครับ ยังไงเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้านั้นช่องของเราจะรายงานให้รับทราบอีกทีนึงนะครับ